อยู่กับผมนะครับฮัทบ้านสวนนะครับแล้วเราก็จะมาถ่ายคลิปแกล้งน้องกินน้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปผสมน้ำให้น้องกินนะครับ แล้วก็ เราต้องพาน้องไปเล่นก่อนนะครับ น้ำแก้วให้น้องครับ เยอะเลย นี่เนี่ย มาครับ ไปดูเลย โอเคครับผมวันนี้เราก็ผสมน้ำชาให้น้องกินนะครับ เนี่ย สูตรนี้อร่อยมากครับ นี่ โอ้หวานฉ่ำ นะครับผมอันนี้เราก็จะชวนน้องไปวิ่งกันนะครับแล้วเราจะไปดูน้องว่าเฮ้ยครับผมวันนี้เราก็จะเดินไปบ้านน้องชายนะครับเราจะดูว่าน้องมันจะไปเล่นอะไร นะ ดูดิไปตองอ่ะ
วิ่งดีกว่า
ไปดิไปเร็ว คลิปอยู่ เห็นไหมเนี่ยกล้องเนี่ยไปเร็ว ไปดิ
ยิ้ม ยิ้ม
โอเคครับผมก็นี้น้องชายผมก็จะมาเล่นเปตองกับผมนะครับ แล้วผมวันนี้ผมจะพาน้องชายผมวิ่งแข่งกับผมนะครับแล้วผมจะดูว่าน้องชายผมจะวิ่งเร็วสักแค่ไหนครับไปรับชมกันเลยครับผมดูว่า
อ่ะ หนึ่ง สอง สามไป
ไม่ได้วิ่งเร็วไปไหวเหี้ยไม่ไหว เอาดี
คุณรู้สึกยังไงครับที่คุณแพ้ในวันนี้
ผมชนะผมไม่ได้แพ้
เอา คุณชนะครับ โอเคครับ
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรจะให้น้องไหม
เอามีน้ำมาให้น้องครับผมเป็นฝ่ายแพ้ครับผมต้องเป็นนักกีฬาที่ดีครับผม
โอเค ป้อนครับ
โอเคครับ
เมื่อกี้คุณกินอะไรไปครับ คุณนะ
น้ำปลาครับ
<laughs> คุณโดนจากแก้วไหนครับ
เฮ้ยเบียร์ใส่เหรอ
เออมาใส่ มึงก็กินแก้วนี้แหละเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยน้ำชาเนี่ย เห็นไหม ควาย มันเหี้ยอะไรมึงหลอนอะไรมึงเนี่ย ไปปิดคลิป
ยิ้มมันนี่
เอา แมวเราดูด อ่ะมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
น้ำปลาอยู่ข้างล่าง
มันมีแค่ในหลอดมันมีแค่หลอดดูดใหม่ดูดใหม่
เกมปิด
เป็นไงครับ
เบียร์ใส่ทำไมอ่ะกินน้ำชาบ้างหนูรู้ได้เบียร์เอาถุงน้ำปลาใส่ อย่าบอกนะ
ครับผมเหี้ย
ว่าแล้วไงมันต้องหยุดเลยนั้น
อร่อยไหม เอา
น้ำปลาแช่แข็ง ตุยมุซาเวลินติน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้ผมไปต่อด้วยครับ